พ่อจ๋าแม่จ๋าต้มปลาร้าปลากดจ้ะ ที่อื่นเขาต้มปลาดุกนะ แต่ยายพินใช้ปลากดจ้ะเพราะว่า มันน่ากินดีอันนี้ปลากดแม่น้ำนะ หอมกระเทียม พริก ใส่มะเขือเทศ หล่นน้ำปลาร้าให้ละลายดีแล้วก็ใส่เครื่องลงไปใส่อะไรก็ได้ที่เราอยากใส่อะ ผงนัวใส่ลงไปแล้วก็ต้มเคี่ยวจนหนังปลาแตกอะจ้ะ เคี่ยวต่ออีกแป๊บให้เครื่องมันเปื่อย เดี๋ยวจะมีคนบอกสูตรนั้นไม่ใส่มะเขือเทศสูตรนี้ไม่ใส่มะเขือเทศใส่ไปเถอะจ้ะ เป็นของเราแล้วเราอยากใส่อะไรก็ใส่ผงนัวมะขามเปียกใส่ลงไปจ้ะหอมกระเทียม คั่วไฟก่อนก็ได้นะคั่วให้เหลืองๆก่อนก็ได้แต่ยายพินไม่ได้คั่วหรอก และนี้ฟักทอง ดอกแคใบแค ผักหวาน ต้ม น่ากินมากจ้ะ ซื้อปลาร้ามา300 กรัม 3 ขีดอะถุงละ20 บาทอะปลาร้า20 บาท ปลากดก็ไอ้นี้ครึ่งโลปลาร้า20 บาทต้มไปเลยจ้ะ ละลายพอก้างปลาเละๆเราก็ กรองเอาก้างปลาทิ้งแล้วเราก็มาต้มรวนรวนแล้วอย่างเงี้ย เคี่ยวไปเรื่อยๆกินกับขนมจีนอย่างอร่อยเลยนะแบบเนี้ย น่ากินมากใช่ไหมล่ะทำไมเขาไม่ ใช้ปลากดต้มขายกันถ้าบอกปลากดอร่อยฝ่า เพราะว่าปลากดมีราคาแพงจ้ะปลากดกิโลหนึ่ง100 กว่าบาท100ตัวเล็กๆก็100ตัวใหญ่ก็150แต่ปลาดุกกิโลละแค่50-60 บาทอะมันถูกกว่ากันเยอะไงเขาถึงไม่ต้มปลากดขายไงต้มแต่ปลาดุกขายกัน นี่นะเหตุผลเนาะง่ายๆเนาะ แล้วผักต้มอะไรก็ได้ต้มไปเถอะจ้ะ หอมมากกลิ่นทะลุจอจ้ะ แล้วนี่ยอดแค ยอดดอกแคอร่อยกินแล้วมันจะระบายช่วยระบายท้องจ้ะดอกแค ผักทองช่วยความจำดอกแคนะกินแล้วระบายท้องมันจะขมๆหวานๆมันเป็นสมุนไพรจ้ะแก้ไข้หัวลมได้จ้ะ บ้านยายพินอยู่ติดคลองเห็นไหม เคี่ยวให้มะเขือเทศเปื่อยเคี่ยวนานๆอ่ะ เคี่ยวสักครึ่งชั่วโมงอ่ะจ้ะเคี่ยวจนปลาเปื่อยจนหนังปลาเปื่อยอ่ะรสชาติมันจะได้แทรกเข้าไปในน้ำปลาร้าได้แทรกเข้าไปในเนื้อปลาจ้ะ กระทะนี้ก็ลงทุนไปประมาณ100 บาท ค่าปลา70ค่าปลาร้า20เครื่องก็10 บาทได้ ผักไม่เกี่ยวนะ100 บาทเนี่ย น่ากินใช่ไหมล่ะ